สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแจ็คไรเดอร์และนี่คือช่วงเวลาของรายการครูที่ปรึกษาครับ วันนี้ผมมีคุณแม่ขอปรึกษาซึ่งมีโอกาสเคยมานั่งในห้องที่ปรึกษาของเราแล้วครับแล้วก็ได้นำนะฮะเคล็ดลับดีๆในการดูแลลูกนี่กลับไปใช้ปรากฏว่านะฮะมีความเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีคุณแม่ให้คะแนนถึง 80% เลยทีเดียวเดี๋ยวคงต้องถามคุณแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่วันนี้ขอมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีลูกหลายคนแล้วก็ยังมีความกังวลในคนอื่นๆที่อยากจะคุยกับครูที่ปรึกษาของเราครับวันนี้ต้องต้อนรับด้วยนะฮะแม่โมฮะคุณกันตินันการพลเดชาธรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะคุณแม่ให้คะแนนตั้ง 80% นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้คุยกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าจะได้คุยกับคุณครูที่ปรึกษาของเรานะฮะ คุณครูก้าครับนะฮะอาจารย์กรองทองบุญประคองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละนะฮะคุณแม่ครับมีเวลา20นาทีเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะใช้เวลาในการคุยเพราะฉะนั้นเราเข้าเรื่องกันเลยนะคุณแม่ฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มปรึกษาครูไปด้วยกันครับ คุณแม่ครับถามย้อนกลับไปก่อน 80% นี่มีเรื่องอะไรดีๆที่เกิดขึ้นบ้างครับคุณแม่ฮะ
เรื่องแรกเลยนะคะวุฒิอารมณ์ น้องอยู่ช่วงในวัยเหมือนเป็นเด็กวัยทองใช่ไหมคะ ตอนก่อนหน้านี้น้องเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่นิ่ง อะไรก็จะหงุดหงิดอึดอัดไปหมด
แต่ตอนนี้
งอแง ตอนนี้ดีขึ้นประมาณ 80% ค่ะเรื่องอารมณ์ ดูจะอารมณ์เย็นกว่าคุณแม่ด้วยซ้ำเหมือนเวลาที่คุณแม่แบบ อารมณ์เครียดๆหน่อย
<laughs>
น้องก็จะมาจับมือใช่
ปลอบประโลมเราแล้วโอ้โห
เตือนคุณแม่แม่ใจเย็นค่ะแม่ใจเย็นค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยเยี่ยมมาก
โอ้นี่เลย อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนั้นคุณแม่เป็นห่วงเรื่องน้องมีปัญหาเรื่องการแต่งกายเสื้อผ้าเวลาที่เขาไม่ชอบอะไรอึดอัดอะไรเขาจะไม่เอาเลยอะไรอย่างงี้
ค่ะ เสื้อผ้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
70%เนี่ยคือดีขึ้นเลยเพราะว่าอย่างที่ครูก้าเคยแนะนำมานะคะว่า น้องบางคนมีภาวะที่ผิวเขาอ่อนจริงเสื้อตัวนั้นอาจจะนี่ระแคะระคายได้แต่เรามีวิธีการพูดอย่างไร ให้น้องเนี่ยรู้สึกว่า เออมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวนะให้หนูอดทนแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีหรือถ้าหนูแต่งชุดแบบนี้หนูสวยนะมันก็สร้างกำลังใจให้เขาเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ช่วยได้จริงๆค่ะเรื่องนี้
นะฮะเอาละวันนี้จะมาขอเพิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังมีความเป็นห่วงมีลูกสาวทั้ง3คนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนนี่อายุห่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ใช่
วันนี้มาคุยเรื่องของลูกอายุ14
ค่ะ
เข้าสู่วัยรุ่นวัยสาวเต็มตัวเลย
อืม
นะฮะอ่ะปัญหาแรกที่คุณแม่อยากจะช่วยน้อง หรือเป็นห่วงน้องอยู่ คืออะไรปรึกษาครูก้าครับ
ค่ะขออนุญาตครูก้านะคะคือน้องเบลล่านะคะเป็นลูกคนกลางทีเนี้ยน้องเนี่ยอาจจะด้วยความที่ว่าวัยรุ่นแล้วอายุห่างกับน้องคนเล็กพอสมควร อาจจะทำให้ อารมณ์เขาไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยเวลาน้องถามอะไรเขาเขาก็จะมีเหมือนปฏิกิริยาว่า เอ๊ะน้องจับผิดตลอดเวลา
อือฮึ
แต่จริงๆเรารู้แหละลึกๆเขารักน้องแหละแต่การแสดงออกของเขาอาจจะแสดง
ครับ
ไม่ถูกอะค่ะ
อ่า
ทีนี้เรามีวิธีคือคุณแม่จะมีวิธียังไง
อือฮึ
ให้คุณแม่เนี่ย พูดหรือทำอย่างไร
อยากได้วิธีการสื่อสาร
ใช่ค่ะให้
ในสิ่งที่คุณแม่เห็นและเป็นห่วง
ใช่อยากให้เขาแบบซอฟต์ๆกับน้องนิดนึงเพราะเขาเป็นคนที่ซีเรียสกับชีวิตมากค่ะ
นะที่ <laughs>
เขาเป็นคนที่เด็กที่ มีระเบียบแล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก
อ่า
อือฮึ
ๆจะเรียนตลอดเวลาเลยทีนี้เนี่ยในส่วนตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์พี่กับน้องอาจจะห่างกันนิดนึง
อ่า
มีวิธีการยังไงบ้างอะคะตัวนี้
คือภาพที่แม่เห็นฮะครูก้าครับแบบนี้ให้คำปรึกษาครับ
ใช่
ค่ะ ก็ต้องเรียนถามคุณแม่ว่าเคยสะท้อนให้น้องเบลล่าได้รับรู้ไหมว่าโอ้ คุณแม่เห็นเหมือนกันเนอะมีอะไรให้คุณแม่ช่วยไหมรู้สึกว่าน้องกวนพี่หรือเปล่าหรืออะไรถามความรู้สึกเขาไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูรู้สึกอย่างไร เราเคยถามไหมคะ
อันนี้เป๊ะเลยคุณแม่ไม่เคยถามเลยค่ะ
<chuckles>
ในเรื่องจริงเลย
ค่ะนะคะเพราะว่าดูคุณแม่ก็ชื่นชมในความเป็นเขาอยู่แหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ด้วยวัยของเด็กที่ต่างกันและคนเล็กบางทีก็อยากจะหาคนเล่นด้วย <chuckles> ไม่มีคนเล่นด้วยก็ไปยุ่งกับพี่เขาพี่เขากำลังตั้งใจเรียนบางทีเขาก็อาจจะ รำคาญน้องบ้างอะไรเป็น
อ่า
ค่ะ
ธรรมดา
ค่ะ
ทีนี้ก็อาจจะต้องถามเขาว่า แม่เห็นหนูรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดน้องเหมือนกันนะมีอะไรให้แม่ช่วยไหมอยากให้แม่คุยกับน้องยังไงไหมหรือว่าจะแม่จะช่วยอะไรได้ตรงเนี้ยค่ะไอ้ความรู้สึกที่เหมือนกับเขา หงุดหงิดหรืออะไรอ้อมีคนมารับรู้ไปแล้ว
อือฮึ
ความรู้สึกเขายังชั่วมันจะเกิดขึ้นใจเขาจะเย็นลงตรงนี้ครูก็คิดว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์เขาเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าเขาไม่
อืม อืม
ยิ่งความเป็นลูกคนกลาง <chuckles> นึกออกไหมคะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็จะมีอะไรแล้วก็ด้วยวัยด้วยนะคะวัยที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นวัยที่เขาก็จะมีเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยเรื่องรับผิดชอบส่วนตัวของเขาด้วยในเรื่องการเรียน
อื ม อืม
มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำของเขาแต่ถ้าน้องมาจุกจิกจุกจิก บางทีก็เป็นธรรมชาติธรรมดาของเด็กๆอะค่ะบางทีก็รำคาญเพราะว่า
อืมอืม
คนละวัยพูดกันก็ไม่รู้เรื่องจะเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟัง ไอ้น้องมันก็คงไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ค่ะ
เออเออเออ
อืมเออจริงนะคะอัน
อ่า
นี้ตรงเป๊ะเลยคุณแม่ลืมคิดข้อนี้ค่ะ
อ๋อ เออ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงแล้วก็
เลยไม่รู้จะบอกเขายังไงตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะตั้งคำถามกับเขาแบบไหนหรือเราจะ วางตัวยังไงกับลูกคนกลาง
อืม
<chuckles>
วันนี้ต้องรับฟัง นะครับแล้วก็ด้วยความที่ลูกแต่ละคนอายุห่างกันด้วยนะครูก้าฮะ
ค่ะ
ห่างกันเยอะเลยฮะ
ค่ะ
โหก็เลยทำให้บางทีเขาไม่สามารถโตเป็นเพื่อนกันได้
ค่ะ และบางทีความห่วงใยของเราเนี่ยค่ะสื่อสารไม่ถึง
อืม
หรือบางทีสื่อสารกับยิ่งเข้าใจผิด ยกตัวอย่างเช่น เราห่วงใยความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเห็นพี่หงุดหงิดน้องอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็สื่อสารเอาพูดกับน้องดีๆสิ
อาๆๆใช่ใช่เลย
อันนั้นคือเรา นั่นคือเราอยาก
<chuckles> ใช่เลย
<laughs> นั่นคือเราอยากให้ความสัมพันธ์เขาดีๆ แต่แทนที่เราจะไปบอกพูดกับน้องดีๆสิเราได้สื่อสารให้เขารับรู้ไหมว่าห่วงใย รวมทั้งห่วงใยตัวเขาด้วยว่าน้องไปกวนอะไรเขาหรือเปล่า แต่เรามักจะข้ามขั้น
อืม
ถึงแม้ว่ารู้เห็นเลยน้องไปกวนเขา แต่เราก็บอกน้องกวนก็พูดกับเขาดีๆสิบอกเขาว่าอย่าพึ่งอะไรงี้ก็พูดกับน้องดีๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเขากลายเป็นคนผิด
อ๋อ
จริงค่ะ
ค่ะงั้นสื่อสารยังไงที่ความห่วงใยจะถึงใจเขาและรับรู้ถึงความรักของเราว่าเรารักทั้งสองคนรักสามคนเหมือนกันหมดค่ะ
อืม
รับมือง่ายๆด้วยการบอกเขาก่อนว่าเรารู้นะเราเห็นนะว่าเขากำลังรับภาระเรื่องนี้อยู่
ค่ะใช่ค่ะใช่เลย
แล้วจึงไปต่อว่าโอ้แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีนะเพราะน้องก็ยังวุ่นวายอยู่เลยหนูก็ต้องทำอันนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะมีอะไรให้ช่วยแม่ช่วยได้บ้างไหม
มีอะไรให้แม่ช่วยไหม นะฮะโอเคแม่เคลียร์นะ
โอเคค่ะข้อนี้
นี่เลย นะครับไปกันต่อฮะคุณแม่ครับ13นาทีกว่าๆครับคำถามต่อไปปรึกษาครูก้าครับ
คำถามข้อนี้นะคะก็คือคุณแม่ไม่รู้จะมีวิธีการพูดอย่างไร เพื่อให้น้องบอกความในใจ กับแม่โมอะ ทุกเรื่องในเรื่องของน้องว่า เขาไม่ถูกใจสิ่งไหน แล้ว สิ่งไหนบ้างที่ แม่อะพอจะแบบ ช่วยเขาได้บ้างในเรื่องของความสัมพันธ์พี่กับน้องอยากให้ มีความสัมพันธ์ที่คือปรองดองมากกว่านี้ ว่าเราเข้าใจอยู่ว่าน้องอะกวนแน่นอน แต่น้องในบางครั้ง คำถามของน้องจะถามประมาณว่า อย่างงี้อย่างงี้ทำไมเป็นอย่างงี้ คือพี่ก็จะมองว่า เอ๊ะน้องบังคับอย่างเงี้ยค่ะคือมีวิธีไหนบ้างที่เราจะพูดให้น้องมองอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆแล้วน้องแค่ต้องการอยากคุยด้วยแค่นั้นเอง
แม่ฮะผมเลยอยากรู้เลยครูก้าขออนุญาตครับ
เชิญเลยค่ะ
คำถามไหนฮะที่มันเป็นคำถามที่โอ้โหพอน้องถามทุกครั้งนี่ พังทุกครั้ง แม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ขออนุญาตนะคะ อย่างเช่นนะคะตอนเช้าจะไปวัด น้องเนี่ย จะถามว่า พี่ไม่ไปวัดด้วยเหรอ
อ่า
ซึ่งจริงๆอะไป
อ่า
แต่ว่าคือพี่แค่นั่งยังไม่ได้เตรียมตัว
อ่า
แต่ทีนี้พี่สาวเนี่ยเขาก็จะมองว่า เอ้ยทำไมต้องบังคับจะแบบประมาณว่าจับผิดเหรออะไรอย่างนี้แต่น้องที่ถามเพราะน้องอ่ะอาจจะแบบว่า
อ่า อ่า
อยากให้มีคนที่อายุไล่เลี่ยกันไปด้วยเพราะว่าคนที่ไปเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณย่า
อ่า
คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบว่ารุ่นโตๆกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจจะชัดในภาพที่คุณแม่เห็นแล้วนะฮะงั้น
อ่า ค่ะ
อือฮึ
ครูก้าเลยดีกว่าครับครูก้าครับแบบนี้ให้คำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะคุณแม่อาจจะจริงๆก็เอาสายตาและความคิดของคุณแม่นั่นค่ะสื่อสารไปตรงๆ
อ่า
แต่ไม่ใช่สื่อสารไปที่พี่ <chuckles> สื่อสารไปที่น้องนะคะแน่อยากให้พี่เข้าไปด้วยใช่ไหมล่ะ
อื ม ค่ะ อืม
พี่ได้ยินพี่ก็จะรู้ว่าอ๋อตัวเองอ่ะคือคนสำคัญของน้อง
อื
อ๋อแม่รู้ใจเขาด้วยว่าแม่เขาไม่อยากตอบแล้วรำคาญแม่ช่วยตอบให้ขอบคุณนะอย่างเงี้ยค่ะงั้นบางทีเราก็อาจจะต้องดูว่าจังหวะไหนที่ถ้าเราปล่อยให้เขาสื่อสารกันเองบางทีก็
ม
อาจจะยังเข้าใจกันลำบากอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มันอาจจะไปกวนใจพี่เขาเราก็เข้าไปแหย่นะคะใช้ลีลาของเราแหย่รู้เลยอยากให้พี่ไปด้วยใช่ไหมล่ะ <chuckles> อะไรทำนองนี้ก็ลองดูนะคะเดี๋ยวน้องอาจจะตอบมาก็ไม่ใช่
<laughs> อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
<laughs> ก็ไม่รู้แหละเราต้องก่อนอื่นเลยเนี่ยใครจะอารมณ์ดีไม่ดีเราอารมณ์ดีไว้ก่อน <chuckles>
เออ
สถานการณ์ในบ้านก็จะดีขึ้น
เออ
อืม
ค่ะ
เออเออ กล้าแบบทำให้ผมเลยอยากรู้เลยกล้าครับแอบคิดต่อได้ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเกิดถามขึ้นมาจริงๆแล้วน้องบอก ไม่ใช่อ่ะไม่ได้ อยากให้ไปด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยฮะคุณแม่ไปต่อไงดีฮะคุณกล้าครับ
เออ <chuckles> ไม่รู้แม่อยากให้พี่เขาไปด้วย <chuckles>
<laughs> อ๋อคือไม่อยากให้ไปแต่แม่อยากให้ไปนะอะไร
อ๋อ
อ่าตีตีเนียน
แต่แม่อยากให้ไปอ่ะ
<chuckles>
รอหนูรอพี่เขาแต่งตัวแป๊บนะ
เออเออ
อย่างเงี้ยก็คือเป็นคนกลางที่ไม่ทำให้เขา ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ <chuckles>
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะยิ่งเราเป็นห่วงความรู้สึกคนกลางด้วยเนี่ยดังนั้นเราอาจจะต้องมีลีลานิดนึงค่ะทำให้มันเป็นบรรยากาศที่ไม่เครียด
อืม อืม
ถ้าเราเอง ได้ใช้ความเครียดลงไปบนความเครียดมันก็จะยิ่งเครียดสองเท่า <chuckles>
อ๋อ
บ้านเราก็จะ จากอุณหภูมิที่แค่อบอุ่นกลายเป็นร้อนเผา
<laughs> จากเรื่องไปวัดที่น่าจะทำให้สบายใจ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> กลับกลายเป็นไม่สบายใจตั้งแต่ก่อนเข้าวัดเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะอ่ะโอเคคุณแม่ เรียนนะ
โอเคค่ะเคลียร์ค่ะเรื่องนี้ค่ะ
เอาละนะครับไปกันต่อดีกว่าคุณแม่ครับผ่านครึ่ง
ค่ะ
อ๋อลืมนิดนึงค่ะ
ทางแล้ว นะฮะครูครับ
เมื่อกี้บอกว่าก็แม่อยากให้พี่เขาไปด้วยแม่อยากให้ไปทั้งคู่เลยนะอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
เออ
อยากให้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็
สำคัญ
ตกอันดับไป
อื
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคครับ9นาทีกับคำถามต่อไป ปรึกษาครูก้าครับ
คำถามข้อนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ห่วงใยเขามากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์คนในบ้าน เพราะน้องจะอยู่กับตัวเอง เกือบ ทั้งวัน เรื่องของเรื่องคือน้องเป็นเด็กที่ ฝักใฝ่เรื่องการเรียนใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยน้องก็จะอยู่แต่กับ ติวเตอร์อยู่แต่กับหนังสือ อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันค่ะ
อือฮึ
แล้วสิ่งที่แม่กังวลก็คือคุณแม่กลัวว่าถ้าเขาผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจที่เขาคิดว่าอันนี้คือเขาตั้งมั่นและตั้งใจมากๆเลยว่า ต้องทำได้อันนี้ต้องได้เกรดนี้เกรดนี้ แล้วถ้าคะแนนมันออกมาจริงๆแล้ว ไม่เป็นดังที่เขาคิด
อือฮึ
เราจะมีวิธีการ พูดหรือปลอบใจเขาอย่างไรดี
ค่ะ
มี2วาระที่ครูก้าต้องช่วยให้คำปรึกษานะฮะวาระแรกก็คือในขณะที่เขากำลังมุ่งมั่นคุณแม่จะเข้าเขายังไง วาระที่2คือถ้าหาก มันเสียใจไปแล้วล่ะ มันพลาดไปแล้วล่ะในสิ่งที่เขาตั้งใจคุณแม่จะเข้ายังไง
ค่ะ
ครูก้าช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยถ้าพร้อมแล้วให้คำปรึกษาแม่ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าทำวาระแรกดีวาระที่สองไม่น่าห่วง นะคะเพราะว่าจริงๆเวลาคุณแม่มาปรึกษา <laughs> คุณครูเนี่ยคุณแม่พูดจากใจออกมาทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเคยได้พูดจากใจแบบนี้กับลูกโดยตรงไหม นะคะว่าโอ้อันที่หนึ่งคุณแม่ชื่นชมลูกอยู่ ว่าลูกเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจกับเรื่องของการเรียนมาก อันนี้ต้องชมเขาค่ะ เบลล่าแม่เห็นหนูเป็นเด็กที่โอ้โหตั้งอกตั้งใจกับการเรียนมากแม่ชื่นชมจริงๆแต่รู้ไหมไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงหนูก็คือลูกของแม่และความรักของแม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
อ๋อ
นะคะ ไม่ว่าจะผลเป็นยังไงไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรักของแม่อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพอเมื่อผลมันออกมาดีวาระที่สองนะคะผลไม่ดีเนี่ย ไม่รู้ดีไม่ดีมาบอกแม่ด้วยนะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะวาระสองก็จะไม่เป็นเรื่องที่หนัก ค่ะ
อืม
ดีมากๆครูก้า
ขนลุกเลย
คือ
ขนลุกค่ะ
<laughs>
เนาะยัง
ขนลุกในความคำที่บอกว่าแม่ก็ยังรักหนู เหมือนเดิมต่อให้ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหน
ค่ะ
ยังไงความรักแม่ก็ยังเท่าเดิม
อือฮึ
<chuckles> อันนี้ขนลุกจริงๆ <chuckles>
ค่ะ
แต่ถ้าให้มันสมบูรณ์คุณแม่ฟังดีๆนะทั้งหมดของครูก้าคือหัวคือ เห็นในความตั้งใจเขาชื่นชมในความตั้งใจที่เขาใฝ่อยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนเก่งในแบบฉบับของเขา
ค่ะ
แล้วสุดท้าย ค่อยสื่อสารกับเขาถึงหัวใจของแม่ว่า
อือฮึ
ยังไง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เราก็จะไปกินสุกี้กันเหมือนเดิม
อืม
เราก็จะไปเฮฮากันเหมือนเดิมเราก็จะไปนู่นนี่นั่นกันเหมือนเดิมเราจะไม่มีทางมาเศร้าเสียใจเพราะยังไงหนูก็เป็นลูกของแม่แม่ความรักของแม่ไม่มีทางเปลี่ยนตามเกรดของหนู
จริงๆคุณแจ็ค เน้นได้ชัดมากค่ะ
ฮะ
เราชื่นชมความตั้งใจ แค่หนูตั้งใจเนี่ยแค่เนี้ย แม่เห็นแม่ก็โอ้โหมีความสุขมากผลน่ะมันเรื่องเล็กมากเลยลูกผลมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันนะแต่ว่าแค่เห็นหนูตั้งใจแล้วแม่ก็เชื่อว่ามนุษย์เราไม่ว่าจะตั้งใจทำอะไรในที่สุดท้ายที่สุดมันก็ต้องทำออกมาได้นะแต่เราไม่ต้องไปเทียบกับใครนะคะ
อืม เป็นไงคุณแม่
สบายใจมาก
<laughs> นะอ่ะได้ ก้อนสวยๆตรงนี้ไปแล้วลองทำดูผมเชื่อว่า
ค่ะ
ผลก็จะออกมาไม่ต่างจากคำแนะนำของครูก้าที่เกี่ยวกับเรื่องของน้องคนเล็ก
อืม
นะครับ4 นาทีกว่าใช้เวลาดีๆกันต่อดีกว่านะคุณแม่ฮะถ้าพร้อมแล้วคำถามต่อไป ปรึกษาครูก้าครับ
แล้วเรื่องความสัมพันธ์ เราควรจะทำยังไงให้เขาผ่อนในเรื่องนั้นนิดหนึ่ง แล้วก็ลงมาใช้ชีวิตกับ ครอบครัวข้างล่างนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
เรามีวิธีการที่จะ ทำกิจกรรมยังไงดีให้เขาแบบเออลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยยากเนอะเรามีในใจที่ดีดีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเรานึกไม่ออกว่าเราจะสื่อสารยังไง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
จริงๆอะครูก้าแบบก็แบบเป็นที่ปรึกษาแบบลูกทุ่งเนอะ เป็นคนชอบพูดตรงๆอะค่ะ
อืม
คือใจเราเคยให้ลูกได้รับรู้ไหม
อื
นะคะว่าโอ้โหแบบแม่ชื่นใจหนูตั้งอกตั้งใจมากแต่ว่า
มๆๆ
แม่ก็มีความห่วงใยด้วยเนอะ แม่ก็อยากให้หนูได้ผ่อนคลายได้ลงมาพูดคุยเล่นกันหรือชวนกันออกไปเดินเล่นหนูอยากไปไหนไหม อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าแต่ถ้าหนูใช้เวลากับเรื่องนั้นเรื่องเดียวแม่ก็ห่วงเหมือนกันนะ เดี๋ยวหนูจะเครียดหรือจะอะไรเราพูดตามความรู้สึกอะค่ะ คือบางทีถ้ามนุษย์เราพูดด้วยความรู้สึกกลับเข้าใจกันง่ายแต่ถ้าพูดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมีทะเลาะกันบ่อย <chuckles> ค่ะ
อืม อืม
เคย พูด ความรู้สึกแบบนี้ออกไป จริงๆบ้างหรือยังฮะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ <chuckles>
<chuckles> นะคะพูดความรู้สึกนะไม่ใช่สอนนะ
โอเค
ไม่ใช่บอกแล้วก็ไม่ใช่สั่งด้วย
อืม
แม่ห่วงมากเลยไปเดินเล่นกันไหม อะไรเงี้ยหรือว่า หนูอยากไปไหนหนูอยากทำอะไรบ้างถ้ามันได้ผ่อนคลายสักนิดหนูจะเลือกไปไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นอ๋อเห็นความห่วงใย
อืม
แล้วก็ให้หนูได้มีโอกาสที่ลองคิดกับตัวเองด้วยว่าหนูอยากทำอะไรที่ผ่อนคลาย
อืม
ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกแต่สิ่งหนึ่งที่ได้ไปแล้วคือได้ความมั่นคงจากเราว่าอ๋อแม่พร้อมหนึ่งนอกจากแม่ห่วงใยแม่พร้อม support ด้วย หนูอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปโอ้ มีคนเคียงข้างล้มก็มีคนคอยพยุงค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
อ่า
อันนี้คือทำให้เราบางอย่างคุณแม่ก็ นึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะ <chuckles> มันนึกไม่ถึงจริงๆเพราะว่า
อืมอืม
ในบรรดาที่ว่าเด็กๆที่เลี้ยงเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนเดียวบางคนอายุเท่ากันด้วยซ้ำแต่คุณแม่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงใจเขาได้เหมือนกันทุกคน มันก็คือการที่ คุณแม่จะต้องปรับตัวเองมีวิธีการพูดยังไง ให้ลูกรู้สึกความในใจของเราว่า แม่เป็นห่วงลูกอันนั้นคือตอบประเด็นทุกอย่าง ข้อสรุปของคุณครูก้าก็คือ สิ่งไหนที่จะทำให้เขารู้สึกได้ ถึงความห่วงใยที่เรามีให้เขาโดยที่ไม่ได้ปล่อยให้เขาเคว้งแล้วไปโฟกัสกับน้องคนเล็ก อันนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เข้าใจเลยว่าเราจะต้อง ล็อกยังไง ไปตีโจทย์ยังไงอันนี้คือตีโจทย์แตกแล้ว
จากตรงนี้ฮะครูก้ามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้คุณแม่ไหมครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะก็เพิ่มเติมนิดนึงค่ะน้ำเสียงเรื่องราวของการที่เราจะพูดกับลูกนั้นมีความหมายมากนะคะ น้ำเสียงหรือสัมผัสมันจะบอกถึงว่าเขาจะรับความห่วงใยเราได้
อืม
แต่ความห่วงใยในน้ำเสียงอีกแบบมันจะเป็นบ่น
<chuckles>
<laughs> นะคะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
บางครั้งเราก็สื่อสารกัน ไม่แน่ใจว่าเราคุ้นกับการกอดกันการโอบกอดหรือเปล่าถ้าโอบกอดไปค่อยๆพูดไปค่อยๆสื่อสารไปใจเขาเปิดรับความรู้สึกที่แท้จริงของเราเข้าไปได้
อืมๆ อืม
แต่ถ้าเราพูดในเชิงบ่นเนี่ยแม่เป็นห่วงจะแย่แล้วหนู <laughs> ทำไมไม่ลงมาข้างล่างบ้าง
อืมๆๆ
มาผ่อนคลายบ้างสิลูกมันจะรู้สึกว่ามัน
จะกลายเป็นบท
จะปิดประตู <laughs> แล้วอยู่ข้างบนดีกว่า
จริงค่ะจริงค่ะ
ค่ะ
เออเออ
จริงค่ะจริงค่ะ <chuckles> อันนี้จริงเลย
ค่ะ
เออ
<chuckles>
วิธีการสื่อสารสำคัญเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะกิริยาท่าทางด้วยเนาะโอเคโอ้
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวคุณแม่หมดเวลาครับ
<laughs>
คือ20นาทีเป็น20นาทีเนื้อๆสำหรับคุณแม่เลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณแม่จะเก็บบทหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ดูย้อนหลังคุณแม่
<laughs>
เดี๋ยวค่อยๆถอดรหัสมาทีละอันทีละอันนะคุณแม่นะแต่วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มาพูดคุยกับเรานะแม่ขอบคุณมากคร
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยัค่ะขอบคุณครูก้าที่เมตตาให้ที่ปรึกษาได้ดีมากเยี่ยม
บ ขอบคุณครูก้าครับ นะฮะ
สิ่งที่คุณครูก้าท่านให้เป็นที่ปรึกษานะคะแล้วก็ได้กลับไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช้กับคนในครอบครัวเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการสื่อสารที่บ่งบอกความห่วงใยและความรักให้กับคนในครอบครัวอย่างตรงไปตรงมานะคะเราจะมีวิธีการยังไงที่สื่อสารให้คนในครอบครัวนั้นเข้าใจว่าจริงๆแล้วในใจเราคือออกมาจากความรักและความห่วงใยกับทุกๆคนค่ะ